ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอเดินจงกรม ผู้ถวายเป็นพุทธบูชา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ด้วยอานิสงส์นี้ ขอให้จิตใจของข้าพเจ้า ทั้งว่าเป็นสมาธิและมีสติปัญญา รู้แจ้งตายพ้นนิพพาน
สาธุเอาเดินหนึ่งรอบ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอจะสุภส่วนกุศลให้กับคนภาษนาหัวยาตายายาสนินมิสหายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายและเทวดาทั้งหลายและ สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย รอบหลังด้วย อาจารย์ด้วยตัวเองด้วย ให้กับด้วย ขอให้กับอนุโมทนาเองเถิด
โอ้โห ไปรอดหรือเปล่าเนี่ยเอากราบ พระพุทธเจ้าก่อนสวยๆกราบพระพุทธเจ้าสวยๆพุทโธธัมโมสังโฆ คุกเข่าดีๆกับอาจารย์ ครับ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สาธุ นมมือไว้สิ ก่อนครับ
ครับผม
สู้ไม่สู้
สู้ครับ
เฮ้ยผมสู้ไหม ไม่สู้ยิ้มให้แฟนคลับหน่อยสิ ยังไม่พออีกหน่อยนึง เยอะขึ้นอีกเต็มเต็มเลยได้ไหมเต็มจัดให้เต็มเต็ม โอเค